ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อจีจี้นะคะ ก็รับบทเป็นพี่บีค่ะในเรื่อง Soul Prison ค่ะ เป็นพี่สาวของพงษ์ค่ะ
ครับจากการเรียกว่าการภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เดินทางไปต่างประเทศมาแล้วแล้ววันนี้มาถ่ายมาให้ดูในที่กรุงเทพจากเดิมที่ไปถ่ายที่เอ่อให้ดูที่เชียงใหม่ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้ววันนี้ได้ดูเป็นครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะเออหลังจากที่ได้รับชมครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าโหอาจารย์คือเอ่อผู้กำกับค่ะ <laughs> เขาเรียบเรียงเนื้อเรื่องออกมาได้ดีมากทำให้แบบชีวิตคนคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวอะไรอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องที่ตัวหนังในเรื่องอ่าเนื้อเรื่องนะคะ ก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็ทำให้ได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะว่าชีวิตคนคนหนึ่งต้องเจอกับอะไรบ้างค่ะ
อืมจากแล้วเอ่อตอนนี้คือเอ่อโดยโดยจริงๆแล้วคือเราเป็นการแสดงครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โดยที่ว่าเราไม่เคยแสดงมาก่อน
ค่ะ
เอ่อตอนนั้นเนี่ยตอนที่ว่าบีฟให้การแสดงตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะตอนนั้นนะคะก็อ่าจำความรู้สึกตอนที่แบบอาจารย์แคสบทให้ได้เลยนะคะก็รู้สึกอ่าตื่นเต้นแล้วก็แบบมีความอยากทำให้ได้ค่ะเหมือนว่า challenge ตัวเองว่าต้องทำให้ได้แล้วก็ได้รับการบีบบทจากอาจารย์โดยที่ทำให้เราเข้าถึงตัวละครได้ง่ายมากขึ้นค่ะก็คืออ่าอ่าผู้กำกับเขาอ่าบีบบทได้ดีมากๆค่ะทำให้แบบเราแสดงออกมาได้ดีวันนี้ชมการแสดงของตัวเองในรอบอ่าครั้งแรกเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเออได้ทำค่อนข้างออกมาดีค่ะ
ในตัว character ของเรานี่คือตอนนั้นเราเราเราเจอพงทั้งตอนเด็กทั้งตอนโตไหมครับหรือว่าแค่เจอแค่
ค่ะ อ่าใน character ของเราใช่ไหมคะใน character เจอตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะคะเพราะว่าเหมือนว่าเป็นพี่สาวเนี่ยค่ะ
อืมครับพูดถึงเรื่องเรื่องราวนิดนึงว่าถ้าเกิดกรณีเกิดขึ้นกับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วแบบโดยเนื้อหาหนังเนี่ยเป็นการให้โอกาสจากคนที่ติดยาเสพติดมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าพูดถึงความรู้สึกเรานิดนึงว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นในสังคมอะไรอย่างนี้ปัจจุบันคือจะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะเอ่อจี้มองว่าการให้โอกาสคนนั้นสำคัญมากๆนะคะ ถ้าแบบอ่าอย่างในเรื่องพงแบบเนี้ยค่ะ ถ้าไม่มีพี่แพทย์หรือมีอะไรอะค่ะ หรือมีการอ่าเข้ารับการช่วยเหลือทางด้านแบบทั้งจิตใจ ทางด้านอ่าร่างกายเพื่อนๆที่เขาคอยช่วยเหลือแบบเนี้ยอ่าเขาอาจจะไม่สามารถกลับไปเป็นมนุษย์คนหนึ่งได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ ก็เลยมองว่าการให้โอกาสคนอ่าไม่ว่าสำหรับจะเป็นด้านคนที่ทั้งสูญเสียทางด้านทั้งแบบเจอ damage ทั้งด้านจิตใจแล้วก็หรือว่ามีสิ่งกระตุ้นทำให้เป็นแบบนั้นนะคะหนูมองว่าโอกาสอะสำคัญทำให้คนคนหนึ่งสามารถอ่าปรับเปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ
ครับแล้วจริงๆตอนนี้คือยังไงฮะเรามีเป็นอาชีพอะไรยังไงนะครับคุณ
ค่ะ ค่ะก็ปัจจุบันนะคะก็ประกอบอาชีพเป็น software engineer นะคะหรือว่า tester ค่ะ
ครับ ยังยังมีแนวทางว่าจะจะแสดงอะไรอย่างอื่นไหมฮะหรือว่าติดใจไหมฮะ
<laughs> ก็มาวันนี้ก็รู้สึกว่าชอบนะคะ แล้วก็จริงๆเอ่อการทำงานในด้านสายงานแสดงอะไรค่ะก็รู้สึกว่าชอบบรรยากาศในการทำงาน แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเออจริงๆเราเองก็ทำในด้านนี้ได้ดีเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกมีความชื่นชอบในด้านนี้ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสให้ทำอีกก็อยากจะทำเช่นกันนะคะ
ครับแล้วจริงๆคือทางผู้กำกับเนี่ยก็เก่งทางด้านเทคนิค
ค่ะ
Special Effect อะไรต่างๆเราเราเรามีอยากอยากจะทำงานร่วมหรือว่าทำงานร่วมกันอยู่แล้วป่ะครับทางด้านเทคนิคพิเศษของทางใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อถ้าถ้าด้านกราฟิกอ่าอันนั้นไม่อ่าใช่ใช่ค่ะไม่ได้
ไม่ใช่ไหมฮะ แล้วจริงๆเรา software engineering เราเราถนัดทางด้านไหนครับที่ที่ตอนนี้ทำ
อ่าตอนตอนนี้ที่ทำอยู่นะคะก็จะเป็นเหมือนว่าตรวจสอบความถูกต้องของหน้าอ่า ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อย่างเงี้ยค่ะบนหน้าเว็บไซต์แล้วก็บนหน้ามือถือนะคะว่าทำงานถูกต้องได้ตาม requirement ที่เขาให้มาหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ
เป็นอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมหรือว่าอยู่กรุงเทพ
อ่าอยู่อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพอ๋อแต่ตอนนั้นคือถ่ายทำที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆพื้นเพแล้วเป็นคนเชียงใหม่อะค่ะ
อ๋อแต่พอแต่พอเรา
ใช่ค่ะเป็นคนเชียงใหม่แล้วก็มาทำงานที่นี่
อ่าได้ได้งานประจำเราได้ไปอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
รู้สึกพลาดเหมือนกันที่ว่าไม่ได้ไปดูรอบแรกที่เชียงใหม่
ก็ อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นอ่าสุดท้ายนี้ฝากถึงว่าเราจะมีไม่แน่ใจมีเรามีธุรกิจอะไรอย่างอื่นนอกจากอาชีพประจำหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อก็
ฝากฝากให้ติดติดตามผลงานของของทางจีจี้เลย
ค่ะ ได้ค่ะก็ถ้างั้นก็อาจจะฝากเป็นอ่า ไอ จี ส่วนตัวนะคะ เค จี จุดอ่าหนึ่งเก้า underscore หนึ่งหกค่ะแล้วก็มีตอนนี้ทำ product อยากทำเป็นอ่า product ยาดม <laughs> ค่ะเพราะว่ามองว่าทุกคนตอนนี้ถ้าเป็นคนไทยเขาก็ชอบแบบดมยาเลยค่ะหรือว่าแบบอ่าสามารถซื้อไปเป็นของฝากเพื่อนๆที่ไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าเป็นตัวแทนของไทย
ยี่ห้ออะไรครับแล้วก็ช่องทางไหนครับ
อ่า ค่ะก็ ไอ จี นะคะ L U อ่า L L U N นะคะหรือยี่ห้ออ่านว่ารันค่ะก็ L L U N underscore dot herb ค่ะฝากติดตามกันด้วยนะคะ
อืม ครับแล้วเรา
ค่ะ
ขายออนไลน์ด้วยไหมครับหรือว่าขายอ่าฝากฝากร้านที่ไหนอะไรยังไง
ค่ะก็เอาปัจจุบันนะคะยังไม่มีหน้าร้านแต่ยังไงก็ในช่องทาง Instagram หรือว่าจะทักมาส่วนตัวก็ได้ค่ะ
อืมส่งรับส่ง
ค่ะรับส่ง
ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ทั่วประเทศค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ